วันนี้เรามาพบกับพี่คอบบ้า คอบบ้า
ว่า
คอบบ้าคอบบ้าอะไรไม่รู้ คอบบ้า คอบบ้า <laughs> คอบบ้าเลย
Cobra
เอาให้จบคอบบ้าอะไร
AH1 Cobra
อ๋ออ๋อเขาต้องมีอะไรนะ H
ไอ้ช่วย
H โอ้ย ไม่รอดไม่รอดคอบ
พูดไม่ได้ก็อย่าพูดเลย
คอบบ้า
คอบบ้าแล้วกันง่ายๆสวัสดีครับสวัสดีวันนี้ผมจะมารีวิวเฮลิคอปเตอร์นะครับผม
คอบบ้าเออเออ เนาะ คอบบ้า
AH1 Cobra นะครับผม
เอาใหม่สิ
Cobra
เออใช่เอาภาษา
AH1
ขอกระแดะกว่านี้ได้ไหม
พอละ
<laughs> อะไร
ทำไม่ได้
เอ้า
นะครับผมก็
โอ้
ตัวนี้เป็น500ถ่ายฮอดิ
เอ้า
ถ่ายฮอ
<laughs> ฟังบรรยายอยู่เนาะ
บรรยายก็ต้องถ่ายฮอดิ
เอ้า ก็ฟังบรรยายอยู่ เนาะฟังบรรยายอยู่เนาะ
ตัวนี้เป็นไซส์500 option นะครับ option ก็คือจะมีห้องนักบินมีหุ่นนักบินแบบนี้นะครับ นะครับผม
สวัสดีพี่นักบิน <laughs> ดูเยอะ เราก็ถอดออกมาดูเราเจอแบต
ครับผมแบตเตอรี่ก็จะวางแบบนี้เลยนะครับผมนะ
แล้วเวลาเราจะใช้เราก็เอานิ้วจิ้มไว้
ประมาณนั้น รีโมท นะครับผม 3D GPS Home เลข0เลข8 Auto Stop Run นะครับ
แล้วเราก็ทำ อะไร
Run ให้อยู่คำว่า Stop นะครับผมไอ้ตรงเนี้ยครับ Stop Run เนี่ยให้อยู่คำว่า Stop 0เลข8ก็อยู่ให้คำว่า Normal 3D GPS Home ให้อยู่คำว่า 3D นะครับ
แล้วเราก็ทำการเช็คแบต ตึ๊ด
เสียบปลั๊กแบตเตอรี่แล้วก็อย่าขยุกขยิกฮอนะครับวางฮอไว้นิ่งๆรอให้ rotor head ขยับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วเราก็ ดูไฟนะครับจะขึ้นสีน้ำเงินค้างนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย
เจอแล้วนี่ไงสีน้ำเงินเอาสีน้ำเงินแล้วไงต่อ
แล้วก็ ที่รีโมทนะครับมาคำว่า GPS นะครับผม แล้วก็ให้ขึ้นไฟสีเขียวแบบนี้นะครับถ้าเป็นสีส้มกระพริบก็รอประมาณไม่เกิน1นาทีนะครับจะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ เขียวยังอ๋อเขียวแล้วนะครับผม
เขียวแล้ว มือสวยเนาะ
ฮะ พอเขียวแล้วก็คือพร้อมที่จะบินนะครับ
เราก็ใส่ฝาครอบ
ใส่ฝาครอบเข้าไปนะครับ
เช็คความเรียบร้อยด้วยนะคะ
แล้วก็ดูนะครับว่ามัน แนบสนิทหรือเปล่านะครับกับฝาครอบนะครับ นะครับ
แล้วเราก็จะไปบิน แล้วเราก็วางในตำแหน่งที่เราต้องการบิน
แล้วเข้า GPS
แล้วเราก็ถอย 59
ลมแรงมากเลย
แล้วเราจะบินได้ไหม ขึ้นทางนี้เหรอ ไปเราไปบินกัน
คันเร่งลงสุดนะครับซ้าย4วิ
1 2 3 4 <laughs>
1 แล้วกดคำว่ารันนะครับผม รอให้ใบพัดหมุนสุดเสียงนะครับ รอ
หรอ ปะกลับบ้าน
เร่งขึ้นไป1ขีดนะครับฮอจะค่อยๆยกตัวนะครับ
ไปเร็ว
สูงพอใจคันเร่งไว้ตรงกลางนะครับ ลมนะเนี่ย วูบวาบวูบวาบเลย ลมแรงว่ะ
ไม่ไหวเอาลงก่อนป่ะ ช่างตกหลุม เต้นให้ดูด้วยดิ
หางนิ่งนะครับไม่มีส่ายไม่มีโบกนะครับผม เอาคันเร่งลง โอ้ลงไวไปเอาลงเกือบขีดนะครับ เดี๋ยวนะเอาลงเกือบขีดนะครับ ฮอจะค่อยๆหย่อนตัวลงอย่างนี้นะครับ ถึงพื้นแล้วก็กดคำว่า stop นะครับผม นะ ผมตั้งเวลาไว้5นาทีนะครับก็ พอดีเลยนะฮะเกือบ5นาทีแล้วแหละ5นาทีนะครับผมผมเซตประมาณนี้นะครับมา ก็ สำเร็จผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมกับเฮลิคอปเตอร์ AH1 COBRA ลำนี้นะครับผม ก็ถือว่าสู้ลมได้นะฮะได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับผม ไม่ร้อนนะครับไม่ร้อน
เราจะคุยสัมภาษณ์กับพี่นักบินด้วย เราจะคุยกับพี่นักบิน เอามาประกอบฉากให้ใช่
<laughs>
เอามาประกอบฉาก
โอเคนะครับผมก็ โอเคไม่รู้จะพูดยังไงบอกว่าโอเคอย่างเดียวบินดีครับผมบินดี
บินดีไหมพี่
นะครับ บินดีมากๆเลยกับ Cobra ก็ถือว่าสู้ลมได้ระดับหนึ่งนะครับผมนะ
ป้า หนูถามเขาแล้วเขาไม่ตอบหนูอะ
ฮะ
หนูถามเขาเขาไม่ตอบหนู
เขาบอกบินอย่างเดียว <laughs> ไม่คุย
อ๋อ เพราะเขาบินอย่างเดียว
ไม่คุยกับคนแปลกหน้า
อ่า <laughs> เราอยู่บ้านเดียวกันนะ
<laughs> ก็สวยงามนะครับผมกับเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะครับ
น้องอย่ายุ่ง
AH1 Cobra นะครับผม นะ
คอบบ้า
Cobra
คนทำก็บ้า
เรียบร้อยครับผม รอพี่ลูกค้ามารับนะครับ
ครับ
มา เอาใส่คืนแล้ว
อ้าว
ใส่คืนแล้ว
ไปซะแล้ว
มาใส่คืน
อ้าว
โอเคสวยงามนะครับผมฮะ
ไม่สนิทน่ะ มันไม่สนิท
ไม่สนิท
อืม ติดอะไร
อ๋อติดนิดหน่อย
สาย
ติดสายอะไรปะ
น่าจะสายแบต โอ้นี่
อ๋อหิน
ขี้ดิน ขี้หิน นิดนึงเนาะ
นิดเดียวก็ติด
เออ น่ะ ดินก้อนนิดนึง ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ต รถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่องบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผม
ครับผม
ลำนี้ พี่ลูกค้าสั่งประกอบนะครับก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว นะครับผม
ครับผม
ฝากช่องทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับที่นำเสนอรีวิวให้ท่านได้รับชมนะครับ อยากจะประกอบอยากจะซ่อมอยากจะเซ็ตนะครับผมทาง Facebook ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีครับ ทางไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ 0828612081 ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ใช้บริการ นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ